ทาสรักหมาล่าวันนี้เราอยู่กันที่มงก๊กค่ะ มงก๊กเป็นชาบูหมาล่าแบบบุฟเฟ่นะคะราคาเน็ตแล้วนะคะหกสี่หกกินได้หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที อันนี้เป็น station ของเนื้อแล้วก็ผัก มีของทะเลด้วยกุ้งหอยปูปลามีหมดเลยค่ะ ส่วนน้ำซุปนะคะ เราเลือกเป็นน้ำซุปหมาล่าหางวัวค่ะก้านผักกาดหอมก็เป็นแบบบุฟเฟ่นะคะ ที่นี่มีของให้เลือกสั่งเยอะมากเลยค่ะ นอกจากจะมีพวกเนื้อสดแล้วก็ผัก ก็ยังมีอาหารว่าง มีติ่มซำของทอดแบบเยอะมากเลยค่ะ แต่วันนี้เราก็มาเน้นกินหม่าล่าก่อน แต่วัตถุดิบที่นี่นะคะ เป็นวัตถุดิบแบบพรีเมียมแล้วว่าโอเคเลยค่ะ โดยเฉพาะพวกเนื้อนะคะ อันนี้เสี่ยงจีนะคะแล้วก็ดีค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลย นี่ค่ะเนื้อ มีเนื้อวากิวด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครที่ไม่กินเนื้อก็มีหมูค่ะ กุ้งก็ตัวใหญ่สดแล้วก็เด้งกรุบมากเลยค่ะ ที่สำคัญมีปูด้วยนะคะ ปูสดมาก บอกตรงๆว่ากินเนื้อไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเก็บท้องไปกินขนมหวานค่ะ อันนี้คือขนมหวานที่เราสามารถหยิบได้แบบไม่อั้น เธอฉันกินไม่หมด และไม่รู้ว่าจะหยิบอะไรมันเยอะมากจริง นอกจากจะมีขนมเค้กนี่นะคะ โอ้ยังมีชูครีมมีอะไรเยอะแยะ และไอติม Häagen-Dazs ค่ะ Häagen-Dazs ไม่พอมาเป็นตู้แบบนี้เลยเฮ้ยและมีอีกอย่างหนึ่งต้องไปกินค่ะ crèmebrûlée ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่ว่ามันอร่อยมากเธอ เอาล่ะ ถ้าจะไปร้านนี้อีกครั้งหนึ่งจะไปกินของหวานให้มากกว่านี้